ค่ะ วันนี้กระต่ายน้อยซีมีหน้าที่นำเสนอว่าเหตุผลอะไรทำไมคุณถึงต้องอยากได้กล้อง Wi-Fi หนึ่ง เพราะคุณอยากได้กล้องใหม่อะไรก็ได้ที่ไฮเทคที่สุดในตอนนี้
จะ Facebook Picasa หรืออีเมล ถ่ายปุ๊บ แชร์ขึ้นสังคมออนไลน์ได้ทันที ไม่ต้องพึ่งสายเลยละค่ะ แบบนี้ไง
ข้อสอง เพราะคุณเกลียดสาย อะไรมาระยงระยางใครมาสายอะไรเกลียดไปหมด <laughs> หมายถึงสายอะค่ะ
เดี๋ยวนี้กล้องฉลาดขึ้นต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้ เชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่นทีวี มือถือโน้ตบุ๊ก แชะชุดแชร์ ดูภาพสะดวกมาก
ข้อสาม เพราะคุณไม่อยากให้แบตมือถือของคุณหมดเร็ว ข้อสี่ เพราะมือถือคุณใส่อะไรได้ไม่กี่กิกก็เต็มไม่จุใจเท่าไหร่
เวลาที่ memory กล้องใกล้เต็ม ก็สามารถเอารูปไปฝากไว้กับระบบคลาวด์ชั่วคราวก่อนได้ ไม่ต้องลบรูปเก่าออกค่ะ สะดวกดี
ข้อห้า เพราะคุณรู้สึกว่า Wi-Fi ไปที่ไหนก็มี ซึ่งถ้ามันไม่มีก็เอามือถือหรือสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตอะไรที่คุณมีอ่ะ เอามาปล่อย Wi-Fi Hotspot ซะเลยสิ ง่ายจะตาย ข้อหก เพราะคุณไม่มี card reader และมันก็เว่นเวอร์เกินที่คุณจะไปพกอะไรยิบยิบย่อยๆเต็มกระเป๋าไปหมด ตัวเลนส์จากกล้องเนี่ย มันทำให้รูปดูแล้วสวยเวอร์อะน่ารักอะรูปดูน่าเนียนอะ
แน่นอนว่าเลนส์ของกล้องเนี่ยซูมเข้าซูมออกได้เยอะกว่ามือถือ และก็สามารถใช้งานได้หลากหลายมากกว่าสิคะ แบบนี้ไง
ข้อแปด เพราะว่ากล้อง Wi-Fi เนี่ยนะคะ เวลาถ่ายรูปมาอย่างเยอะ พอกลับบ้านมาทีก็สามารถ backup ได้เลย ง่ายอะสะดวกอะน่ารักอะข้อเก้า เพราะว่ามันมีแอปให้โหลดลงสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตของเราได้ จะใช้ iPhone ก็ได้หรือว่าใช้ Android ก็ได้ พอโหลดลงมาปั๊บ แอปนี้จะมีชื่อว่า Mobile Link นี่นี่นี่ เสร็จปั๊บ ถ่ายรูปลงสมาร์ทโฟน ถ่ายเครื่องนี้ไปโผล่ในจอนั้น เจ๋ง
แอปนี้ดีอย่างเพราะว่าต่อไปนี้ถ่ายภาพหมู่เราจะอยู่ในกล้องแบบไม่ตกเฟรมอีกต่อไป เอามือถือมาทำรีโมท
ข้อสิบ เหตุผลที่คุณอยากมีกล้อง Wi-Fi ก็เพราะว่าอยากได้อะอยากได้อะจบ ลงทุนมากเนี่ย
อ๋อ ลืมบอกไป สำหรับใครที่ยังอยากได้ Smart Filter สร้างความสนุกสนาน Create ภาพเก๋ๆ เอฟเฟกต์ hip ๆ สีสันเยอะๆ พวก Soft Lens Sketch สีน้ำมัน มีหมดทุกอย่างจ้ะ